สนับสนุนโดยพัทยา Star City Academy สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดินสำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการคิดเข้าครัว รายการที่จะมาแนะนำวิธีการทำอาหาร
ที่เพื่อนๆ ก็ทำได้ในวันหยุดแบบนี้ ทัมมี่รู้ไหมว่าไข่ทำอาหารได้หลากหลายชนิดมากเลยนะ
รู้ค่ะ ทำได้ทั้งไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่ดาว และยำไข่ แต่สำหรับเมนูวันนี้ รับรองว่าต้องถูกใจเพื่อนๆทางบ้านอย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้วครับ เราเลยตั้งชื่อให้มันว่า
แฟนตาซีเอ็ก
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงมือทำเราไปดูสาระดีๆกันก่อนเลย ไปกันเลย
ไข่นับว่าเป็นอาหารที่ราคาถูก ประกอบอาหารได้หลายชนิด และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไข่ขาวมีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ส่วนไข่แดงนั้นมีทั้งโปรตีน ไขมัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไขมันไม่อิ่มตัว จึงช่วยลดอัตราเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจขาดเลือด ไข่ยังมีวิตามินแทบทุกชนิด แต่ยกเว้นวิตามินซีค่ะ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุสูง เช่น กรดโฟลิก ธาตุเหล็กที่ป้องกันโรคโลหิตจาง และมีคุณค่าเทียบเท่าธาตุเหล็กในเนื้อสัตว์ นอกจากนี้ยังมีโคลีน ซึ่งช่วยเสริมสร้างความทรงจำ ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี เราจึงควรส่งเสริมให้เด็กๆ ได้รับประทานไข่ทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองค่ะ การทำอาหารจากไข่ให้เด็กทาน ต้องระวังเรื่องเชื้อโรคที่มักปนเปื้อนมากับเปลือกไข่ จะทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย โดยเชื้อโรคนี้อาจปนเปื้อนมาสองทาง ทางแรกก็คือแม่ไก่ป่วยติดเชื้อ และถ่ายเชื้อไปฝังในไข่แดง หรืออีกทางก็คือเปลือกไข่มีเลือดหรือมีอุจจาระปนเปื้อน การเลือกไข่จึงควรเลือกไข่ที่มีผิวสะอาด หรือทำความสะอาดเปลือกไข่ก่อนเก็บทุกครั้ง และควรเก็บไว้ในตู้เย็น สามารถเก็บไข่ได้นานถึงสามสัปดาห์โดยที่ไม่เสียค่ะ เมื่อนำมาปรุงอาหารควรปรุงสุกทุกครั้ง เพื่อทำลายเชื้อโรค หลีกเลี่ยงการทานไข่ดิบหรือไข่ลวก เพราะเราไม่สามารถทำลายเชื้อโรคได้หมดค่ะ แม้ว่าไข่จะมีคุณค่าและสารอาหารที่หลากหลาย แต่ไข่ก็มีคอเลสเตอรอล ไข่ฟองเล็กจึงมีคอเลสเตอรอลสูงกว่าไข่ฟองใหญ่เมื่อเปรียบเทียบในปริมาณที่เท่ากัน การเลือกทานไข่จึงควรเลือกทานไข่ที่มีขนาดใหญ่ เช่นไข่เป็ด ไข่ไก่ หรือไข่ที่มากกว่าไข่ฟองเล็ก เช่นไข่นกกระทา ไข่สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู เช่นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่พะโล้ สลัดไข่ และยำไข่ ซึ่งจะมีปริมาณไขมันน้อยกว่าอาหารจำพวกไข่ดาว ไข่เจียว และไข่ลูกเขย ดังนั้นเมนูไข่ที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยง ก็คือขนมปังที่มีไข่ดาว มาพร้อมกับเบคอนและไส้กรอก เพราะจะมีปริมาณไขมันและแคลอรี่ที่สูงเกินความจำเป็นต่อร่างกาย อาจเกิดผลเสียต่อสุขภาพของน้องๆได้ค่ะ
และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่
สนับสนุนโดยพัทยา Star City Academy สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดินสำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ค่ะ
และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราต้องใช้กันในวันนี้
อันนี้ก็คือสีผสมอาหารค่ะ ที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็คือ สีชมพู สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้าค่ะ แล้วอันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีน้ำสลัดสำเร็จรูปที่หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็มีไข่ที่ต้มค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันในวันนี้ค่ะก็มีกรรไกร เส้นด้าย แล้วก็หนังยาง แล้วก็ถุงพลาสติก ก่อนอื่นเราก็แกะไข่ก่อนนะครับ ก็เราต้องแช่ไข่ไว้พักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไข่แกะง่ายขึ้นครับ เราไม่ต้องรีบนะคะ เวลาแกะไข่ก็ค่อยๆแกะไปครับ
อันนี้คือไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ
เราค่อยๆแกะไป แล้วก็เราก็เอาเส้นด้ายนะครับ มาตัดไข่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไข่ไว้ตรงนี้ ค่อยๆตัดลงไปครับ แล้วเราก็ทำการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยนี้ เอาช้อนนะครับ ตักไข่แดงออกมาครับ เราใส่ในถ้วยนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ไข่ขาว
ไข่ขาวลงไปในสีผสมอาหาร
ในสีที่เราชอบครับ ต่อไปเราก็จะใช้สีน้ำเงินกันนะครับ
แล้วก็ต้องทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะ
ก็ทิ้งไว้ ห้านาทีค่ะ
ระหว่างที่เรารอไข่ขาวนะคะ เราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันเลยค่ะ
ซึ่งไข่แดงเราจะทำเป็นครีมกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้ช้อนนะครับ ค่อยๆบี้ไข่แดงครับ แล้วก็ให้
ให้
มันเข้ากัน บี้ไปเรื่อยๆครับ
หลังจากที่เราบี้ให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำสลัดลงไปเลยค่ะ
เราก็ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว พอเราทำไข่แดงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็เอาถุงพลาสติกนะครับ มาใส่ไข่แดงนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ตักใส่นี้ค่ะ
ใส่ถุงพลาสติก แล้วเราก็มัด
แล้วก็เราก็มัดถุง
นะคะ
พอเรามัดเสร็จนะครับ ก็ตัดปลายถุงนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้บีบออกมานะครับ
พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสู่วงการบันเทิงโดยผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นศิลปินระดับมืออาชีพ ทั้งการร้อง การแสดง การเต้น และการเดินแบบ ด้วยประสบการณ์จริง บนเวที และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่จะให้คุณเป็นได้มากกว่าการร้อง มากกว่าการแสดง มากกว่าการเต้น มากกว่าการเดินแบบ ที่พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่
สนับสนุนโดยพัทยา Star City Academy สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดินสำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ค่ะ
หลังจากที่เร เราชุบไข่ขาวมาเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ ก็เราก็ตักออกมานะครับ ค่อยๆตักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตักให้ค่อยๆ ไม่งั้นไข่ก็อาจจะแตกได้
แตกได้ค่ะ
แล้วก็เทน้ำที่อยู่ในไข่ออกให้หมดนะครับ ใช้มือได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ย้ายไปไว้อีกจานหนึ่งครับ ค่อยๆวางครับ
จัดให้สวยงาม
จะไม่สวยงามครับ
สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
ครับ พอเราเอาไข่ไปวางไว้ในจานนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาไข่แดงที่เราผสมมานะครับ
มาบีบลงนะคะ
ค่อยๆบีบใส่ลงไปครับ บีบไปครับ ไม่ต้องรีบครับ ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ
และนี่ก็คือ แฟนตาซีเอ็กค่ะ
แฟนตาซีเอ็กนะครับ งั้นเราไปลองชิมกันเลยครับ
ยัมมี่
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ว
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากติชมรายการหรืออยากมีเมนูที่จะแนะนำก็สามารถติดต่อที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย